อยากใส่วัตีสุดกิตัน
ก็อยากใส่อยู่เพราะว่า ความเจะคลองแล้วนี่ก็เป็นแบบด้วยความที่เราก็เหมือนผู้หญิงอะเนาะดูหุ่นดูอะไร เอา
เหมือนมากนะ
คือหัว อุ้ยบูลลี่บูลลี่บูลลี่ฉันเลยบูลลี่ฉันเบิร์ดเนียนแหม่
อะไรประมาณก่อน
หัวมันเด้อ
ว่าหัวหน้ามันคือผู้คือฝรั่งแต่งตัว
โอ้ยนี่กระไดคุณยองเลยคุณยองเราได้เป็นอย่าง
คือเมยิ่งหมองไหน
ฮะ
คือเมยิ่งหมองไหน
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเลยค่ะ
ไม่เหมือนตรงไหน เอาปากกามาวง
เมื่อนั้นว่าไม่เหมือนตรงไหนปากกามาวง
พี่น้องมานี่
พอได้เป็นว่าปุ๊บ
มาเบิ่งไกลๆมันดู กูสิมาเบิ่งไกลๆกูสิได้ว่องเหมือดเลย ไม่เหมือนตรงไหน
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเลย
คือสิใบของคือเมยิ่งเนาะมองไหนเอา
อย่าไปโพสต์นะเดี๋ยวแม่ฉันจะเห็น
เอา บอกว่านี่แม่มึงบ่ทันได้ฮู้ติว่า
โล ไล่สดแล้วมาอายอายเด้อ
กับว่าทันหูเต้ว่าทันหูเต้บุญเหรอ
หนูน่ะเหมือนอแมนด้าใครๆก็บอกไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
เอาบอก
เอาปากกามาวงเอาถือกล้องให้พี่หน่อยแป๊บนึงกูกับยางเอาปากกากูจะเอาอะไรเนี่ยไปวง
เดี๋ยว เออ
เออเออ
หนามึง
เตรียมกันเตรียมกัน
คือบอกไม่จิกหรอไม่จิกแดงเลยมันลางออกว่า
ไม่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 
โอ้ยมันก็ตัวอยู่ออกเนาะ
เหมือนอยู่ไม่เหมือนไม่ใช่เหมือนอยู่ก็เหมือนนั่นแหละเหมือนผู้หญิง
บอกว่านี่เหมือนผู้หญิง
ชุดสวย
เดี๋ยวมากดู
ขอบคุณชุดสวยๆจากพี่โบนะคะ
เดี๋ยว
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะแม่มึงรู้หรือยังว่ามึงเป็นกระเทย
ก็ยังไม่รู้เพื่อนฉันที่แชร์คลิปนั้นฉันไปบอกให้ลบหมดเลยเพราะฉันกลัวแม่ฉันเห็น
เอา
รู้
พอตอนนี้หัวหน้านก มาบอกว่าให้เป็นพระเอก
เมียมึงก็รวมเป็นกระเทยนะ
บ่รู้
เอา อันตอนนี้มาท่านในหู แม่มึงมันมาท่านในหูว่ามึงเป็นกระเทย
ก็ยังมาบอกว่ามาเป็นพระเอกนะพี่หกเป็นพระเอกน้ำพี่หก
เอา
แล้วแม่ฉันก็เข้าใจว่าฉันเป็นพระเอกตลอดมาเลยระยะเวลาที่มาอยู่เนี่ย
เอาแม่เธอน่ะบ่ได้บอกกับหัวหน้านกบ่ตอนแรกหัวหน้านกบอกว่าให้มาเป็นแม่นมแม่เป็นแม่นมเธอไปบอกแม่ว่าไงก่อน
บอกว่ามาเป็นพระเอกนามวิหก บอกว่าพี่นกพงศกรตั้งวงแล้วจะให้นี่ไปเป็นมาเป็นพระเอก
ซื่อสัตย์
โอ้
ถ้าสันฉันบ่ได้มาดินี่
จนฮอดเดี๋ยวนี้
2 ปีหรอ
2 ปี
เออ
บอกว่านี่มึงคือแม่ยิ่ง
แต่สังเกตเบิ้งว่าฉันไม่ค่อยกลับบ้านได้เป็นอย่าง
เอาปากกามาวงมองไหนว่าคือแม่ยิ่ง
เอาปากกามาวงเลยตรงไหนไม่เหมือนผู้หญิง
พี่น้องมานี่ดูยับเข้ามาไกลๆมองใดมันบ่คือแม่ยิ่งยับเข้ามานี่ยับมา
ว่าเบิดตัว
ใด ว่องเบิ่งดูมองใดมันคือแม่ยิ่ง
เอาปากกามาวงเลยค่ะตรงไหนที่บอกว่าไม่เหมือนผู้หญิง
เอาปากกามาวงปากกาดูปากกามานี่เอามานี่เอามานี่เอามานี่
ละมุนมาก เพราะว่าฉันละมุนมาก
กูว่องแค่บาทดูมองใดมันคือแม่ยิ่ง
วิ
เอาอย่าเห็นก่อน
ใดมองใด มองใดคือแม่ยิ่ง
ก็เหมือนทุกตรง
ตรงนี้เหมือนไหมอ่ะ
มันเหมือนทุกตรงแล้ว
เหมือนไหม
เหมือนก็เป็นผู้หญิงใช่
อันนี้ใช่ไหม อันนี้น่ะอันนี้เหมือนใครเนี่ยตอนแรกไปบอกหมอว่าเหมือนใคร
ใหม่ดาวิกาค่ะ
ใหม่ดาวิกา ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้เหมือนพลอยค่ะพลอยเชอร์มาน
พลอยตรงนี้ล่ะตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้เหมือนอ้ำค่ะ
ตรงไหนเหมือนอ้อนอัจฉรา
อ๋อ โดย
วิพักอ้อนอัชราก่อนช่วย
โดยรวมๆน่ะโดยรวมๆตรงเนี้ย ทำไมเดี๋ยวโย พี่ว่ามันเหมือนจงอางคางซอดแยกเนี่ย
โอ้ย เต้าแน่
เปิดจับเธออย่างเนี้ย
จงอ่างคนไหนรู้ว่าจงอ่างคือไก่ป่วยนี่
เอาบูลลี่เขาแล้วนะ
เอาไม่ได้ว่านะ
สรุปแล้วใช่ไหมสรุปแล้วก็คือแม่
มูกี้เหรอ บูกี้เหรอ
ยังไม่รู้
สรุปแล้วก็คือแม่ยังไม่รู้แต่ว่าก็คิดว่าจะบอกอยู่
อย่าเพิ่งแม่ยังไม่ดูหรอกตอนเนี้ย แม่ยังไม่ดูหรอก พี่น้องเอาไว้คลิปหนาเด้อแม่มันสิหูว่ามันมาอยู่วงหมอลำน่ะมันเป็นตัวแม่มันว่ามันเป็นพระเอกหมอลำ
เออถ้าสมมติว่าแม่ฉันหูขึ้นมาจีเป็นจังไหนวะ
เออก็ยังว่าฉันว่าอยู่เอาติดตามตอนต่อไปตอนนี้เราไม่ต้องได้หูเนาะปิดบังแล้วไปก่อน 2 ปี
อุ้ยตื่นเต้นอยู่นะถ้าสมมติว่าวันหนึ่งแล้วแม่มารู้เอ้าไม่ได้ไปเป็นพระเอกหรอแล้วไปเป็นอะไรยังไงอ่ะแบบนี้หรอ
ใช่ใช่ ใช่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 เนาะเรามาเบิ่งว่าถ้าเราหูสิเป็นจังไดเนาะ ติดตามเด้อ
ตั้งแต่มาเบื้องหน้าหันกับแอปวสัน เป็นร้องเพลงกึ่งวสัน
ตัวแมวเป็นพระเอกพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
ที่บ้าน TikTok